ทุกคนวันนี้เรามาเปลี่ยนยางกางเกงกันจ้ะ เปลี่ยนยางกางเกง มาดูวิธีกันเลยเนาะเอ่อ <coughs> ตัวนี้กางเกงมันค่อนข้างที่จะจะเก่าค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเหมือนจะเปื่อยเนาะเหมือนจะเปื่อยประมาณว่าถ้าเกิดว่าบางคนทุกช่างบางคนเลาะออกนิดนึงแล้วก็กระชาก ถ้าถ้าเป็นช่างถ้าถ้านั่นอ่ะก็คือแบบว่าไง ช่างมือใหม่ให้ระวังนะคะกระชากไม่ได้นะกระชากไม่ได้ ถ้า <coughs> เพราะว่ากางเกงอ่ะเปื่อยเวลาเราเอ่อ ช่างซ่อมงานก็จะต้องดูเนาะว่า ผ้ามันเปื่อยหรือผ้ามันมันเหนียว ถ้าผ้ามันเปื่อยอย่างเงี้ยถ้าเรากระชากปุ๊บนี่ขาด ขาดกระจุย ส่วนยางเนี่ย เราวัดจากตัวลูกค้าเลยจะแม่นที่สุด เพื่อนๆถ้าใคร เป็นช่างซ่อมมือใหม่เนาะให้วัดจากตัวลูกค้าเลย แล้วก็ขยับให้เขาเลยคือเอาแน่นเอาหลวมเอาขนาดไหนเนาะแล้วมันก็จะ ไม่มีการคับไม่มีการไอ้นี่เลยไม่มีการที่ว่าเออจะหลวมไปหรือจะคับไปเพราะว่าเราวัดจากตัวเขาแล้ว มันก็จะดี นี่ เราก็ไปโค้ง แป๊บเดียว หนึ่งอย่างแป๊บเดียวจริงๆง่ายไหมคะ ง่ายไหมเพื่อนๆ ง่ายมาก หนึ่งอย่างนี่ง่ายมาก โอเค แค่นี้ค่ะ